แล้วได้แล้วแล้ว มาต่อเอ็กคิวมา
ล้างล้างให้ห้าสี่
สโลตันปาดตายดิ ตายดิ
เฮ้ยทาร่า
มึงพลาดแล้วเพื่อนมึงจะมาโดนกูมึงพลาดแล้วโอ้
ได้ได้ได้มูหลาดได้สวยเฮ้ยเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
โหมันเจ็บมากเลยพี่
เอาดิโคตรแรงเลยรวบโดนรวบโดนรวบโดน
มาแล้วอุ้ยเฮ้ยพี่ขอล้างขอล้างอู้
สวยสวยล้าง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 
มาดิ
พี่ล้างไปแล้ว
มาดิ
สวย
อู้
โอ้ยมูหลาดแรง
ยินดีต้อนรับสู่ rov
อืม
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัว
ก็ใส่หูฟังเด้อ
เตเต
ในอีกห้าวินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
สวย
<laughs>
กูฟังไหนได้เดี๋ยว
จะพูดในนี้
You notice the dog head logo? Well, I guess it's my signature now.
เขาพูดใต้ อาจจะฟังไม่ค่อยออก เอ้ยมันเห็นแล้วโอ้ยโอ้ยตายตาย สองยัง
ว่า เลียนาไม่สอง
I was going to dress up as a wolf,
พี่นัท
ทำไมไม่ส่ง อ่ะ
butterfly said the
<laughs> skill โคตรแรง
Samoyed fits me better.
กบพันไหนวะ
Thank you.
ออกแล้วนะของโลมา
ทำไมเราอบชาล่ะ
ออกไปแล้วไม่ เอ้ยมันอยู่หลังมันอยู่หลัง
Wow, puppy latte art. These baristas are really impressive.
อยู่ในพุ่มอยู่ในพุ่ม
ทาร่ามันมึนนะ
ในอ้วนอ่ะ
ทีมอย่าเพิ่งออกมาอย่าเพิ่งออกมา
มันอยู่ L L บน L ซ้ายอ่ะมูราตีอยู่นะ
ไอ้ยันตัวเล็กมันออกไปโตกับอัดตังมันเวฟ
เฮ้ยมันจับล่าง
ไม่เห็นนะเนี่ย
The host prepared a graffiti wall for us to paint
เอาเอาเอา เอา
ใส่แล้วใส่แล้วใส่เลย
on.
เฮ้ย flicker แล้ว
เอ้ย เรียบร้อย
สวย
ไอ้ฟิล์มยิงโดนเหรอ เวอร์
เอ้ยเอ้ยมันจะดื้อมันจะดื้อ
มาแบบอ้วนก็มีนัดสะท้อน
นายโยมินจะทอน เลย
You notice the dog head logo?
เฮ้
Well, I guess it's my signature now.
ปิ๊กเงินอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใช่ไหม
<laughs>
มึงก็ตีนะทาร่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันชาติหน้าตอนบ๊ายบาย
เอ้ยเอาได้เนี่ยเอาได้เอาได้มามา ซูมซูมเอ้ยได้เนี่ย
ไปรวมสวยรวมสวยรวมสวย
รอบสอง
มาแล้วจ้า
รอบสวยโอ้ยจะตายโอ้ย เอาเอา เออ
ลมแรกลมคุ้มอยู่
จะตาย คุบคุบ
นี่ไงบางติดแต่จดไม่มิดไงมันจะติดแต่จดไม่มิด
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แบบนะแล้วก็
Paint on.
เย่
เฮ้ยเฮ้ยเรามันดึงดูด
เอ๊ะมันกล้าเล่นแปลกๆมูลาดอยู่นี่เปล่าวะ
เอ้ย มูลาดเหรออ้าวอยู่นี่
โอเคมูลาดอยู่กลางนี่วะ
ฟ้าฟ้ายังมันยังไม่ได้ฟ้า
มันมันกล้าเล่นจังวะ
ฝากดูบัฟฟ้าศัตรูที
เฮ้ยทำไมต้อง
เจ้าเหรอ
เอ๊ะเธอตัวที่เป็นอะไร
มูหลาดจะ
เออ
ใช่ไหม
ตายสวย
ไม่ไหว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 
ป้อมเลนมังกรของเรา
ว้ายว้าย
เอ็กคิวเนี่ยวะ
ถูกโจมตี
โอ้ย
ไว้อะไรพี่
อันตีใส่ด้วยโจ๊กเกอร์
ระวังพุ่มไม้ด้วยป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไปไว้เถอะตายซะกัน
เฮ้ยโอ้โหหมอนี่ยิงโดนไง
ทาร่าติดแล้ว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  เอาอีคิวมาด้วย
พิมพ์ยิงพิมพ์ยิง
ใส่มาก
มาแล้วครับ
พิมพ์อย่าไปกลัวพิมพ์ยิงเลยเออ
ดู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 
เอาอีกเอาอีก
อ้าวฟิกเกอร์ฟิกเกอร์ไปหนึ่งฟิกเกอร์ไปหนึ่ง
เอาอีกยิง เออ ไม่โดน
ไอฟิล์มแม่นไอฟิล์ม
มีวิธีถุงยิงเลยไม่ใช่
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ยิงไม่โดนอ่ะ
ตัว
ที่หลังลืมตา
super creep
ตาย
ยิงจะบอกอย่าหลับตายิงเพื่อน
กำลังถูกส่งออกไป
เล่นได้เล่นได้เล่นเล่นเล่น
นี่โดนเล่น
เอ้ย <laughs> โดนดึง
โดนเล่นมาแล้วมูลาด
สวยเอออย่างนั้นแหละ
โจมตี
สุดหมดนะครับ
มันมันพี่พี่เดี๋ยวพี่มา พิมพ์
นะตอนนี้
พิมพ์อยู่ไหน <laughs> ฟิกเกอร์ไปแล้ว
ยิงอยู่โอ้โห
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ที่มันเป็นแผน แผน
เป็นแผนอะไรเราไม่เห็นจะเป็นแผนเลย
เยอะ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  <laughs> เรียบร้อย
เยอะ
เรียบร้อยชิบหายละก็กูกันยังไงวะเนี่ย อาจจะต้องปล่อย
เข้ามาในระยะทวีผม
กันได้กันได้
โอ้
โอ้โห
เอาอีกดอกหนึ่งอีกดอกหนึ่ง
แล้ว
บนสามตัวบนสามตัว
อีกดอกจะตายแล้วดู
ป้อมเลน Dark
กลางเกาเลยกลางเกาเลย
เปิดแบบอยู่
โจมตี
โอ๊ยโอ๊ย
ไม่มีใครเกากูเกาเอง
โอ้ไปหนึ่งที่รัก
ตาย
รู้จักเป่าเกาเหลาพวกมึงเนี่ย
ตอนนั้นนี้
ระวังมันดึงเด้อมันดึงมันดึง
โอ้ยกลางกระแตก
อยากเอาล่างอ่ะ
กลางกระแตกช่วยด้วยช่วยด้วยขอขี่คอหน่อยขอโอเคโอเครอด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 ไปแล้วไปแล้ว
skill ultimate ยังไม่พร้อม
แล้วบนอ่ะ <laughs> ไปเที่ยวบน
เอาไหม
ไม่มีล้าง
เลือดกลางเหลือสามร้อยอ่ะถ้า ถ้าได้นิดหน่อยอ่ะน่าจะแตก
เออ
ได้ได้
อ้วนอ้วน
แตกแตกแตก
โอเค
โอ้
โอ้ย
โดนนะนะ
ป้อมเลนมังกร
โดน
ดูพี่นัทสวยพี่
โดนดูด
โดนจริงโดนจริง
เก่งกินที่สุดที่สุดเก่งกินแล้วพี่
โอ้โห ทิ้งกันได้ลงคอดูดิ
กลางโดนแล้ว
มาช่วย
ไม่ใช่
กลางโดนแล้วกลางโดนแล้ว
เคลียร์กลาง มาช่วยเคลียร์กลางหน่อย
เรียกทาร่าขึ้นมาบนอยู่เรียกทาร่าขึ้นมาบนอยู่
แบบ
ป้อมเลนกลางของเรา
โอเคทาร่าต้องขึ้นมาบน
กันไหว
นี่ยังไง
โดนดูดมานะ
เอาดิ สวยเอาแก๊กต่อเลยเอาแก๊กต่อเลย
ระวังทาร่าไปนะระวังทาร่าไปนะ
ล้าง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  เอ้าป๋อ ล้าง
เจ้าว่าตั้งใหญ่นะ โอ้ย ฟิล์ม
เมดแต่เมด
กันคลิป
แต่เมด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มาดูพี่ แก๊กอยู่ไหนวะ
รอแป๊บรอแป๊บรอกูได้ตัดเลือดก่อนทาร่ามันจะไม่วิ่งเปรี้ยวขนาดนี้หรอก
เดี๋ยวแก๊กดึงอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยมูลาดห้าตัวแล้ว
ได้ได้แล้วตัดเลือดได้แล้วได้แล้วแล้ว
แล้ว
มันเอาเอ็กคิวมา
กลางกลางห้าห้าสี่
สโลสตัน ปาดตายดิ ตายดิ
เรามันระเบิดพลาดอะไร
โอ้โห
ฟิล์มโดนอะไรอ่ะวูบอ่ะ
โอ้โห หลบจรวด
บนบนลองบน
คลิปที่ตายพี่
เฮ้ยทำไมกูเก่งขนาดนี้วะไม่เชื่อสายตา
ถอย ถอยเลยถอยยาว
ไม่ถึงหรอกน้องจรวดอ่ะโอ้
ตัว
มูลาดอยู่ล่างเมื่อกี้ล่าสุด
โห
เนี่ยจาก
ตี
คือทำได้ยังไง
ตีมังกรหรือเปล่ามูลาด
ครับเลย
เขียนว่า วีเดียว เว็บปะเนี่ย
เอ้ยเข้าอยู่อ่ะเข้าอยู่แข่งแล้วแข่งแล้วดูแล้วด้วยดูแล้วด้วยว่าวหมดว่าวหมดว่าวหมด
เฮ้ยเข้าไปแล้ว เฮ้ย ตูดตูดตูด
พี่นัทรวบสวยรวบสี่รวบห้าเลย
รอบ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  เฮ้ยปอนจะทั
ครับ
มีตัดเลือดมีตัดเลือด
บน
เก่ง
ยิงธรรมดา
เกาะได้บนเกาะบนเกาะได้อยู่
มาจากไหนวะ
รอบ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 
อุ้ยรวบอีกแล้วรวบอีกแล้ว
ไม่มีใคร
ขอขอคนที่มี damage มาหน่อยเออ
ยิงธรรมดาอยู่
พี่เมื่อกี้เมื่อกี้พี่รวบให้
เออ
Allain กับไอเอลสูอะ <laughs> ไรประโยชน์มากเลย
มันไม่ได้อะดิมันต้องแบบโอ้โห บน ใครสาวออกวะเมื่อกี้
ก็มีคนเดียวนะพี่
ใครกรีดอ่ะ มีคนเดียว
จริงนะโดนไล่ชอบกรีดอะ
เอาดาปะ
โอ้ยที่แรกผมยิง
เก้านาทีแล้ว
แบบยิงธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อธรรมดา
มึงจะทำให้ศัตรูใจอ่อนใช่ไหมกูรู้ไอ้ฟิล์มเป็นเทคนิค
ยิงธรรมดายิงธรรมดา
มาช่วยตีดัง
ไม่ใช่เทคนิคอะไรทั้งนั้นแหละ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมันอยู่ในพุ่มแล้ว
เอ้า
ไอเดียเพื่อน โอ
อุ้ย
้
มันสูตรอะไรกันพี่
ขอบคุณที่ดึงไปนะ
มันสูตรอะไรกัน
โอ้ยมันอุตส่าห์ดึงไปอ่ะโอ้ ตีปะ
นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะก้อน
ก็คือเมื่อกี้ผมจะขี่คอ carry มันอยู่แล้วนะ แต่แบบ มันมันไม่ถึง <laughs> เอ่อไอ้ขึ้นขึ้นมาช่วยบนหน่อยอ่ามี ulti
มันไม่ได้เอ้ยมันจะดึงมันจะดึง ไปแล้ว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 
มี ulti สามวิ โอเคถอยก่อนก็ได้
พี่ขอละเด้
อุ้ยกลางฟรีจัดเกือบแตก
ทางนาเขต
อุ้ยทำไมล่างแหกแล้วแหกแต่เมื่อไหร่
มันเป็นแผนที่เอ้ย ที่ดึงเช็คตลอดเนี่ย
มาดิมาดิ มาดิ
ได้ปะบนได้ปะ
มาดิ
อุ้ยได้นะน่ะ
มาดิ มาดิ
โอ้ย
ก็สวย
อย่ามาดูถูกกูไอ้ฟิล์มเข้าใจไหมดู
รอบโดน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  โดนก็บ้าแล้วตอนนี้
พี่ ตาย
เอ้ย เอาดิเอาดิ
พี่ตาย พี่
ไอ้ฟิล์มแม่งชอบมาดูถูกสตาร์เบิร์สตรีมกู
ตาย
ของเราถูกโจมตี
โอ้โหปอ
บัฟฟ้าเรายังไม่เกิด
My design is practical and
โอ้ยปอมตีไปละ
ตายอย่างนี้รอดยาก
ตายห้าแล้ว
เฮ้ยนี่นะ
เออพี่เอาทุกทุกตัวเลยครูจะตายแล้ว
เอาตรงว่า
วิ
ไอ้ฟิกดูดอะไร
เฮ้ย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเพื่อกูล
อ่ะฟิกดูดอะไรเออเฮ้ยไอ้นี่ไม่สู้ไอ้นี่ไม่สู้
เออเ
เอ้า
โอ้โห
ออมา
สจวตกดสองแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ไม่หนึ่งไม่หนึ่ง
มันดึงเอ้ยมันดึงโดนด้วยเฮ้ย
โล
สวยครับ
โอโบโอโบพอดีโอโบ
รอบโดนรอบโดนรอบโดนเอารอบโดนแกสวยเอาดิ
สามสิบ
อืม
เออสวย
เฮ้ย จะ warp กลับบ้านจะ warp ได้นะมีใครว่านะเมื่อกี้เนี่ย
ขอ
เอา
เอ้ยทาร่า
เฮ้ย
มึงพลาดแล้วเพื่อนมึงจะมาโดนกับกูมึงพลาดแล้วมึงพลาดแล้ว
ได้ได้ได้มูหลัดได้สวย
โซโล่อ่ะต้นมา
นี่ใครครับนี่ใครครับดูด้วย ตู่เอ้ยไม่ใช่
เอาดิเอาดิเอาดิ
โดนโซโล่อ่ะ
ไหวหรอไหวหรอ
เอาเอาเอาบับแดงก่อนเออสวย
ยัด
ไฮ
มาแล้ว
เอ้ยเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
โอ้มันเจ็บมากเลยพี่
หนึ่งเพื่อนไปหนึ่ง
เอาดิโคตรแรงเลยรวบโดนรวบโดนรวบโดน
มาแล้วอุ้ยเฮ้ยพี่ขอล้างขอล้างอือ
สวยสวยล้าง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 
มาดิ
พี่ล้างไปแล้ว
มาดิ
สวย
อู้
โอ้ยมูหลาดแรง <laughs> มูหลาดโคตรแรง
อุ้ยเมื่อกี้ถือว่าคอมโบคอมจอยอยู่
มันกดท่า
ไป
อ้าว
สองโดนตลอดเลยอ่ะเจอพี่อ่ะ
ผมไปกับพี่แหละเดี๋ยวผมจะขี่คอพี่ไป
ได้พี่ยังไม่ได้มีฟิกเกอร์
ตายอุ้ยเกือบแล้วมึง
อ้าว จะพบว่า
แก๊ปมายังแก๊ปมายังเฮ้ยใครโดนอ่ะ
แก๊กมาแล้วครับโอ้ช่วยเอาผมออกไป
เฮ้ยใครโดนดึงอย่าอย่าโดนดึงอย่าโดนดึงอย่าโดนดึง
เอาผมออกไป เอาผมออกไป
ถอยถอย
ไปแล้วจ้า
ไม่มีล้างไม่มีล้าง
เกือบตาย
มา
เอ้ยมันไล่ฟิล์มแล้วมันไล่ฟิล์ม
มา
เออ
แล้วทาร่า
ฟิล์มยิงยิงเดินยิง เอ้ยมันจะดึงมันจะดึงระวังระวังแก๊กแก๊ก
พี่รวบได้ไหมพี่รวบได้ไหม พี่รวบได้ไหม
รอบได้รอบได้
สวย
รอบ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 
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
เออ เออเอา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 ต่อ
ตาย กลับมาทำแม่มาทำแม่
เฮ้ยทาร่าทาร่าหลังทาร่าหลังทาร่าหลัง
โอ้โอเฮลเฮล
เฮลอะไรล่ะเอ้ยรอบโดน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 
ไหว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 รวบอีกรวบอีกรวบอีกโอ้
สวยสวย
นี่
เฮ้ย
นี่
ไอ้นี่
สวยเฮ้ยเมื่อกี้
กบ กบบ้านนาป่ะครับเก่งจัง
คอมโบ แล้วคือเข้าไป
เอ้ย
อ่าเข้าเข้าเข้า คลิปยังไม่เข้าเลยโอ้ย
เออสวยสวยอุ้ย
คลิปมัน
สุดยอดพี่นัทแล้วก็แบบฝั่งนู้นเกิดมาทันพลิกเกมชนะไปเลย
มัน อะไรวะเนี่ย
ที่เราโคตรตึงโคตรอันตราย
เออโยนขนาดนี้ยังชนะป้าเปล่า
ปอนแก๊ปมายัง
เอลสูแบบช่วยเติมความสุขทุกอย่างมันจะเอ้ยเอลสู
โอ้โห
โอเค
ไม่ใช่
ดูดูดู
มันไม่จริง
โอ้ต้องเจออุบัติเหตุนี่ไง
ไอซิน ในไข่สั่งอะไรไว้เลยหลอกหลอกหลอกออนได้ไหมทักบอกเขาว่าหลอกออนได้ไหม
โอ้ยเขาอุตส่าห์มา